สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับ เจ้แดงอยู่ สิไปหาหลานที่ชัยภูมิค่ะ วันนี้วันพุธแล้วนะคะ วันโศกวันชัยวันถูกหวยรวยไปนำกันมื้อนี้เสี่ยวลาวพัฒนาน้องสาวมาฝากค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ เจ้แดงมา มี02ตรงๆ6คู่ค่ะ มี6คู่ซึ่งออกตรงๆ02นะคะเนาะ มื้อนี้ก็ สินำมาฝากหวยน้องสาวส่วนรัฐบาลรอก่อนค่ะ เพิ่นก็สิได้คือกันรัฐบาลเพิ่นก็ให้เข้า63ตรงๆเนาะเนาะ3ชุดแค่นั้นเนาะ ได้หยังล่ะยายกลมไปฝากหลาน มาทางพี่
เดี๋ยวว่ามุก
มันคืออิหยัง
กับข้าว
อันนี้ข้าวเจ้า
บ่ปิวดอกเนาะ
บ่ปิวดอก อ๋อมีฮอดข้าวเหนียว มีฮอดกับข้าวไปกินระหว่างทาง ค่ะ ไปกับยายกลมค่ะท่านผู้ชม กับยายกลม กับดอนลาพาไป แม่นหยังละดอน
ข้าวสาร
ข้าวสารเออนี่ตั้งพอดี บ้านเพิ่นอยู่เขตอำเภอเมืองชัยภูมิค่ะ เขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำก็เลยเอาข้าวไปฝากเพิ่นเป็นครอบครัวที่ยากจนหลาน3คนพ่อแม่ไปคนละทาง พ่อแม่ก็ไปผัวใหม่มีลูกใหม่พ่อก็สำมะเลเทเมาคือน้องชาย ดอนลานี่ล่ะ เว้ากับหลานเจ้าของนี่ล่ะซัว ทิ้งให้อยู่กับยายตาก็เสียชีวิตแต่ก่อนตาทำงานก่อสร้างเลี้ยงต่อมาตาเสียชีวิตได้ปีกว่าแล้วหลานตอนนี้ยายก็มาเป็นถึงทำงานก่อสร้างเลี้ยงหลานนะ ก็ เพิ่นก็เป็นแขนขาอ่อนอ่อนแรงย่างบ่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นเสาหลักบ่มีมื้อวานนี้โทรไปย่าผมยังบ่ได้กินข้าว ผมบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ว่าซั่น เจ้แดงโทรไปตอนบ่ายแหม
ไปก็ได้ เอาขึ้นมา
แต่เด็ดตนสาด โอนเงินไปให้กิน เขาก็สิตัดน้ำตัดไฟ
แล้ว
สิตัดน้ำตัดไฟอีกมื้อวันจันทร์ ก็โอนเงินไปให้ บ่ให้เขามาตัดไฟ บัดนี้มื้อวานนี่ตอนบ่ายละดอนบ่ทันได้กินข้าวง่ายบ่มีข้าวกินแม่ป้าเลยโอนให้150ไปซื้อข้าวกับมาม่ากับไข่ ไข่6หน่วยข้าว2โลกับมาม่าให้อ้าย อ้ายบอกว่า มันบ่เคยกินข้าวตั้งแต่เกิดบ่
แม่นครับ
ป๊าดไปอยู่ได้จั่งใด
กินแต่ต้มมาม่าเป็นส่วนหลายกินข้าวแล้วมันจะอ้วกว่าซั่น
กินแต่มาม่า โอ้กินข้าวแล้วจะอ้วก
ครับผม
อ๋อ
เห็นว่าจังซั่นล่ะ ไปโรงเรียนก็ต้องห่อใส่ไอ้กระเป๋าให้
ครูก็บ่บอกบ่หัดบ่สอน พ่อแม่ก็บ่สอน แม่นบ่บ่ฝึก
เงินซื้อมาม่า
บ่ฝึก โอ้ เจ้าจังมาถ่ายรูปมาให้เบิ่ง เฉพาะมันจ่อยมันเหลืองว่าซั่น ทั้งเพิ่นบ่สบายนำว่าซั่นเด้ว่า เป็นไข้ว่าซั่น
บ่กินข้าวเลยครับ
ก็เลยจ่อย ข้าวบ่กิน กินข้าวบ่ได้
กินแต่ต้มมาม่า
โอ้ยแต่เหลือตนสาดเนาะ เจ๊แดงก็เลยตัดสินใจไปค่ะ เบิ่งดูแลหลานก็ว่าสิ ความตั้งใจว่าสิแนะนำให้เพิ่นไปบวชจักผู้หนึ่งดูแลหลานจักผู้หนึ่ง ลูกสาวอายุ16จบม.3นะ ก็ไปทำงานเพิ่นว่าไปซอยเขาไลฟ์สด TikTok ได้มื้อละ150 บาทว่าซั่น โอ้ย ผู้ใดสิจ้างกะ เพิ่งจบม.3อายุ16นึงเนาะ มันก็หยุดเรียนน้องชายสองคนก็หยุดเรียน หยุดเรียนม.2บ่มีเงินเรียนพร้อมครอบครัวบ่สมบูรณ์เนาะ ทั้งพ่อก็บ่ส่งทั้งแม่ก็บ่ส่ง ปล่อยให้ยาย ยายก็ขาย่างบ่ได้ตอนนี้อ่อนแรง เป็นสโตรกนั่นล่ะเพิ่นว่านะ บ่ได้กินข้าวกินน้ำโอ้ย โอ้ตะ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 เบรกเด้อได้เบรก เขาเจ้ามาหยังล่ะแต่เช้าแท้นี่
อืม
มาเบิ่งงัวเบิ่งควายซะแล้วนี่ อ่ะกำลังเดินทางให้กำลังใจ ฮะ ค่ะท่านผู้ชม สิเห็นบ่น้อบัดนี้เนาะ เห็นบ่ ค่ะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ค่ะ ถ้ามองบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะคะ รูด5กับ6 52 53 54 62 63 64ง่ายๆ เพิ่นให้เน้นที่81กับ82ค่ะท่านผู้ชม เลขย่าตะเคียนให้เน้นที่81กับ82นะคะ แคปหน้าจอนะคะหรือสิขึ้นให้ หน้าจอเนาะค่ะเนาะ กันบ่ได้กินต้มมาม่าคือสิลงแดงติ
ครับ
โอ้ไปโรงเรียนก็ได้ห่อไปให้ ตอนบวชเป็นพระเป็นเณรนี่กินสันหยังล่ะ
บวชเป็นเณรก็กินแต่ต้มมาม่า
โอ้ย ไปหาหมอแล้วบ่
ว่า หมอก็ ช่วยหยังบ่ได้เด้อครับเพราะว่าเพิ่นบ่กินอีก เป็นโรคขาดสารอาหารอยู่แล้ว
อืม
ครับ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใด ต่อไปเนี่ย
ขนาดอยู่บ้านก็บ่เริ่มต้นเฮ็ด อันเพิ่นเริ่มต้นเฮ็ดตั้งแต่อยู่บ้านแม่นบ่ล่ะครับ
อืม เออ
กินข้าวกินน้ำ
ก็ค่อยกินหน่อยเอาบ่ต้องกินหลายแม่นบ่
ครับ
ค่อยกินหน่อยบ่ต้องกินให้อิ่มลองกินไปเรื่อยๆ เทื่อเล็กๆละน้อย แต่ว่าข้อสำคัญนี่ถ้าบ่ได้กินต้มมาม่านี่คือสิลงแดง
ครับ
อาการมันสิลงแดงเลยแม่นบ่
คือจั่งหิวแรงสิโมโหประมาณนี้
อ๋อ
เพราะว่าตามที่เอื้อยเพิ่นเว้าสู่ฟัง
อืมหิวแรงแล้วสิโมโห มันสิจิตบ่ปกติบ่
ครับ
อืม กินบ่ปกติบ่
ตอนผมไปหาผมก็ซื้อไปให้นะ
เพิ่นเป็นคนธรรมดาคือเฮาบ่ซั้น
กล่องใหญ่ ครับก็ธรรมดาของเรา
แต่มีอาการสิลงแดงบ่ได้กิน
แต่ว่าหั้งมักกินแต่ต้มมาม่าซื่อ
อ๋อ มันกินบ่เบื่อเนาะ
ครับ
เออ
บ่ได้เด้กินแต่ต้มมาม่าเห็นบ่เขาออกทีวีเลี้ยง
โอ้ยมันก็บ่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะจนเป็นบ่าวอายุ 15ล่ะ
แต่ว่ามันบ่ใหญ่ปานนี้เด้ตอนเขามันออก
กินแต่น้อยจนอายุ 15
โรงเรียนป.4 นี่ล่ะเห็นเขาออกในทีวี
สิเป็นหยังก็มันเป็นดอกกินมาแต่น้อยจนอายุ15ล่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ กินแล้วคือสิอ้วกกินคันบ่ได้กินคือสิลงแดง สิหิวแรง
อ้ายไปโรงเรียนก็ต้ม
มันกินมื้อละจักซองล่ะบัดนี้ กินมื้อละจักซองละดอก
ครับว่าคาบละซองนั่นนี่ครับผม
คาบละซอง
ครับ เพราะว่า
เอ้ย
บ่ค่อยมีเงินซื้อจั่งซี้ กินคาบละซอง
มันก็จ่อยก็เหลืองอยู่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งมื้อวาน
ตอนแรกคิดว่าไปบวชก็สิกินข้าวกินน้ำประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไปก็คือเก่า
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ต้มมาม่าคือเก่า
เอาเคยบวชหรอบ่
บวชเณรครับบวชเรียน แต่ว่าหั้งสึกมาช่วงที่ พวกผมไปหานั่นล่ะหลังสงกรานต์นั่นล่ะสึกมา
ฉะนั้นก็อยู่เฝ้ายายอย่างเดียว
ครับ
ให้ซุมนี้เขาไปหาทำงานไปบวช ลูกผู้น้องนี่ทรงรู้อยู่ คุยนำเห็นหน้าตาก็ท่าทางสิเว้ารู้อยู่ ก็สิให้ไปบวช
ตอนผู้แม่ยิ่งอยู่ไส
ผู้หญิงไปไลฟ์สดขายของก็ให้วันละ150ลางมื้อก็ได้มาเรือนลางมื้อก็บ่ได้มาก็ว่าบ่แม่นมันเกบ่ว่าซั้น บ่ได้เกว่าซั้นบ่เป็นคนจั่งซั้นว่าซั้นแต่ว่า มันบ่มาน้ำมันรถประหยัดค่าน้ำมันน้ำมันรถบ่มีก็บ่ได้มาซั้น คันมันมามันก็ซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามาให้อยู่ว่าซั้น มันก็เสี่ยงสิเสียคนคือกันนี่เนาะอยู่ทางนอกเนาะ แต่ว่า สิเป็นคนลักษณะใดเราต้องไปเบิ่ง เอา เดี๋ยวตัวเลขก็สิขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะ น้องสาว ชีวิตของคนเราความลำบากบ่คือกันความต้องการก็ ขอให้เขากินข้าวอิ่มนอนหลับ สุขภาพแข็งแรงบางคน บ่ต้องการหยังมากมายขอให้มีข้าวกินบางคน บ่ต้องการหยังมากมายขอให้เบิดหนี้เบิดสิน เอา ก็ขอให้เบิดหนี้เบิดสิน ฝากตัวเลขน้องสาวเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ขึ้น หน้าจอให้เนาะค่ะ ถ้าบ่เห็น กำลังออกเดินทางในเวลา7 โมงเช้าค่ะ ไปถึงพู้นก็สิก่อนเที่ยงเนาะ จักกิโล จักชั่วโมงครับถึง
ก็ประมาณเกือบ4 ชั่วโมงนะ400 โล
ชัยภูมิเนาะบ่แม่นไกลๆเอ้าท่านผู้ชม
ครับ เอาผ้าบอก
ส่วนรัฐ
บอกย่าพามาให้แล้ว
ส่วน
ย่าผ้าห่ม
ว่าสิเอาผ้าอยู่ก็ลืม
ผ้าห่ม
ได้เสียแล้ว
ผ้าห่มเขาเนี่ย
เอาท่านผู้ชม
ทอดบ่
ฝากเป็นกำลังใจ
หนาวหนาว
ให้เจ๊แดงเนี่ยในการทำความดีกับลูกกับหลานมื้อนี้ทำกับผู้อื่นเฮาก็ทำมามากมายทำกับวัดกับวาเฮาก็ทำมามากมายแล้วทำกับคน มันก็ส่งเสริมเขา เที่ยเขาฟังความเฮา ไปบวชเรียนเขียนอ่านแต่โดโด ก็ยังจนได้เป็นครูเนาะ เพิ่นมีใจคัก ให้ไปบวชเรียนจั่งซี้แหละอยู่อยุธยา จนได้รับปริญญาตรีในผ้าเหลืองตอนนี้ก็เป็นครูสอนอยู่ใน วัดโบสถ์อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเนาะ อ่ะ ผู้นี้ซักนำจูงไปก็แล้วแต่สุดแท้วาสนาของเขาละบัดนี้ เฮาชี้แนะชี้นำแล้วก็ได้ นะคะ เจ๊แดงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอให้ท่านรวยๆ โชคดีไปนำกันค่ะ ในหวย ลาวพัฒนาน้องสาวค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ